Good morning, everybody. Uh, today, teacher to present about one to ten. อ่านะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในระดับชั้น ป .หนึ่ง นะคะ โดยคุณครูกิติมาพรหลักทรัพย์นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เรามารู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะอ่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกจำนวนสิ่งของต่างๆได้นะคะ ตั้งแต่จำนวนหนึ่งถึงสิบ นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ uh, numbers อ่า one to ten number one to ten นะคะอ่าจำนวนตัวเลขนะคะลูกหนึ่งถึงสิบ นั่นเองนะคะอ่ามาดูกันเลยนะคะ point แรกนะคะ one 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 O N E one หนึ่งนะคะ ตรงนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ one cat one cat อ่า one cat แสดงว่าแมวกี่ตัวคะหนึ่งตัวนะคะอ่าต่อไปนะคะ two two T W O two นะคะอ่าแปลว่าสองนะคะ two cats two cats two cats อ่านะคะ แมวสองตัวนั่นเองนะคะ three three อ่าสามนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ three cats three cats three cats อ่านะคะ แมวสามตัวนะคะ มากกว่าหนึ่งตัวเราต้องเติม s ด้วยนะคะ ออกเสียง s ด้วยนะคะ three cats อ่า ต่อไป four four อ่า four แปลว่าสี่นะคะ อ่าสี่เพราะฉะนั้นนะคะ แมวสี่ตัวเนี้ยเราจะพูดว่า four cats four cats four cats อ่า ต่อไป five five ห้านะคะ อ่า ทีนี้แมวห้าตัวเนี่ยเราจะพูดว่า five cats five cats นะคะ ต่อไป six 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 หกนะคะ แมวหกตัวเราจะพูดได้ว่า six cats six cats six cats โอเคนะคะ ต่อไป seven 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 อ่าเจ็ดนะคะ แมวเจ็ดตัวเราจะพูดได้ว่า seven cats seven cats seven cats นะคะ อ่า แมวเจ็ดตัวนะคะ ต่อไปนะคะ eight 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 แปดนะคะ แมวแปดตัวเราจะพูดได้ว่า eight cats eight cats eight cats นะคะ อ่า ต่อไป nine nine นะคะเก้า nine เก้า แมวเก้าตัวเราจะพูดได้ว่า nine cats nine cats nine cats นะคะ แมวเก้าตัวนะคะ ต่อไป ten นะคะ ten สิบนะคะ ten สิบ แมวสิบตัวเราจะพูดได้ว่า ten cats ten cats ten cats นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์หนึ่งถึงสิบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเนี่ยนะคะ กลับมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวนะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ repeat to me ก็คือพูดตามคุณครูด้วยนะคะอ่า one one หนึ่ง two สอง three three สาม four four สี่ five five ห้า six six หก seven seven เจ็ด eight eight แปด nine nine เก้า ten ten สิบอ่านะคะ เรามาเรียนรู้จำนวนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ฝากให้น้องๆทำนะคะ โดยคุณครูจะสั่งงานในหนังสือ Express นะคะ ก็คือของน้องเนี่ยป .หนึ่ง เล่มสีฟ้านะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Express หน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะอ่าเหมือนกับตัวอย่างใน point เลยนะคะ ก็คือคุณครูให้นักเรียนเนี่ยนับจำนวนของภาพแล้วก็จับคู่นะคะ จะโยงเส้นจับคู่ตามจำนวนนะคะตามจำนวนของคำศัพท์นะคะ ที่ครูกำหนดให้ในหนังสือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านะคะน้องๆคงได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ หวังว่าคงทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในวีคหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Goodbye.